นี่เนาะคนเนาะตอนนี้เฮา เฮ็ดแล้วครับแล้วสมัย ครับสบายดีเนาะมื้อนี้เฮาสิพากันไปไสมื้อนี้
ไปเอาปลาเก็บของ
แคมของบ่ทางไหนแคมของทางนี้บ่
เออ
ทางนี้เนาะ ป่าป่าอีหยัง ป่าจับแล้วป่าไล่มองแล้วบ่
อืมปลาปาก
ป่าป่าบ่ไปติลงไปเบิ่งนำกันไป นี่ให้บ่าวโอพาไปตรงนี้เนาะ ว่าซั่น ท่าน้อยท่าน้อยบ่ลงเด้อท่าน้อยเด้อจะได้หมื่น เออจะจะถ่ายอยู่เทิงเด้อ
มีแค่เจ้าแอบ
เออบ่จะถ่ายอยู่เทิงจะบ่ลงดอกเจ้ายินบ่
ต้องดู
ยืนถ่ายอยู่เทิง
เออ
จะสิหนีไปไสได้ นี่สิลงไปกับบ่าวโอเนาะ
สีร่มกับโป๊เกิด
ปลดเกิบก่อนบ่าวโอว่ะต้องปลดเกิบไปทาฝนตกแล้วใหม่ๆบ่นี่
เมื่อกี้เนี่ย
ขนาดว่า ขนาดว่าป่าไหลมองไว้เดี๋ยวเนาะก็ยังสิลงไปเอายากว่าโอ้บ่ะ <laughs> นี่ก็คือ บรรยากาศแคมของเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเอถ่ายอยู่เทิงเด้อบ่าวเอหน่อย
น่า
<laughs> ลงบ่ไหลบางทีมันมื่นนี่คุณ
นี่มือเลย
ข่อยข่อยยังสิลงยากนี่ บ่มื่นบ่ล่ะโอ้
มือสามโลเนาะ
นี่
ตีนของมันจับ
มื้อนี้บ่มาบ่มาบ่มาเท บ่มาดอกย่านมันย่านตกนะ บ่ขึ้นไป บ่ให้มาบ่ให้มา ท่าอ้ายอยู่นี่แหละ นี่เดี๋ยวสิไปกับบ่าวโอ Channel เนาะส่องบ่าวโอ Channel เนาะ
มือเหรอ
หมื่นหมื่น อู้ยทางยากขนาดพี่น้องเลย
อุ้ยเราเห็นบอลจับ
<laughs> นี่กระตาเขาสิไปเอาใส่ป่าเนาะ
อุ้ยเจ๊บ่เห็นบอลจับ
ป่าก็ ป่าไล่หมอกมาไปเดี๋ยว เดี๋ยวเขาสิลงไปเอา
เอาเวิร์ดบ่
ฮะ
เอาเวิร์ดบ่
เอาขึ้นมาเอาซ้ำเอาเมื่อเห็ดกิน
เวิร์ด
โอ้ยมื่นขนาดพี่น้องเอ้ย อย่าลงมาเด้อเดี๋ยวจะลงมา
มีบอล
นี่ มื่นขนาดพี่น้องเอ้ย ใส่โอเอป่า หื เลิกสำไรนี่ว่าป่า เอาขึ้นมาเบิดกระสั่งดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเขาสิลงไปปลดขึ้นมาพี่ ขึ้นมาขึ้นมา นี่ ย้ำเข้ามาไกลๆกล่องเฮา เลิกว่านี่ ไอ้พี่น้อง ปลาไหลมองมาแล้วยับเข้ามาเบิ่งไกลๆเบิ่งกล่องเฮา
ซุ่มเข้าไปได้เลย
ย่างเข้ามากระได
ปลาถือว่าตัวใหญ่ขนาด
มีแต่ตัวใหญ่เนาะ มีแต่ปลาปากเนาะ โอ้โหดีขนาดเว้ย ขนาดว่าปลาไหลมองมาแล้วเนาะพี่น้องยังแก่ยากกว่านี้
เที่ยงแม่ก็ได้ ออกไปทำรักเกลือไปหน่อย ลูกโป๊ะ
อู
อู้
้
นี่จะตัวใหญ่พี่น้อง ปลาไหลมองมาแล้ว ปลาน้ำคลองเลยพี่น้องเอ้ย ใหม่ๆสดๆเลย
อืม
อู้ หายแล้วพี่ว่าโอ้ อู้ นี่แต่ตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ อือ
ไปปลดอยู่เถอะฮะ
หึ
เอาอยู่เถอะฮะ
เอาเมื่อเบิดนี่บ่ เอาค้างไว้ก่อนซะเอาเมื่อซ้ำ เอาเมื่อเห็ดกินเนาะ
อืมเอาตัวเดียวเนาะ
ไว้มาพี่ตี้ ไว้เบิ่งไกลๆว่าว่าโอ้
อู้ตัวนี้อาปากหมาๆอยู่
<laughs> ใช่เห็นหนาเลยดิ ลงมาสเตียมาจับทุกอย่างง่าย ลงมา
อู้ถือว่าใหญ่ขนาดนะ
ถือถือ
อาจารย์
ไปนี่บ่ได้กินซ้ำมาจัก
นี่นะ <laughs> จับดีสิ ทายเห็นหนาว่าเถอะ
เออเห็นอยู่ เอาตัวใหญ่เนาะตัวเดียว
จะโตไหนสิ จะโต
ตัวใหญ่จักสองตัวแม่จ้ะวะ
ตัวตัวเดียวมันก็ยัง
อู้ นี่พี่น้องไว้มาเห็นอยู่ว่าบ่
อู้
ปลาปากเป็นป่าน้ำคลองเนาะพี่น้องเนาะไว้มาเบิ่งทางน้ำคลองพี่ นี่พี่ แต่ว่าเฮามาเอาซื่อๆ <laughs> ปลาไหลมองไปแล้วเนาะเฮามาเอาสิไปเฮ็ดเฮ็ดกิน
อืม อู้ดีดิลี
แล้วดีเด้อสิขาดเด้อ เอา ใช่
ใส่ใส่กระตาป้องกันไว้ก่อน
โอ้
กล้วย
นี่พี่น้องปลาปากมีแต่ปลาน้ำคลองเนาะพี่น้องมันบ่แม่นปลาเลี้ยงมันก็สิอู้มันก็สิแสบต่างกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิเอาไปเฮ็ดเฮ็ดก้อยบ่เดี๋ยวเราสิค้างตัวนี้เราสิค้างไว้คืนเนาะพี่น้อง
ตัวของโตก็เหลือเฟือเลย
เอาสองตัวก็เหลือเฟือแล้วว่าโอ้ว่ะ
มัดไปแน่นๆก็เขา
<laughs> มัดไว้แน่นๆค้างไว้เนาะแต่ถ้าสิเอาไปเฮ็ดกินไว้แล้วก็มาเอาแต่ว่ายังยังกลางคืนนี่ค้างไว้เนี่ยนี่บ่ไหลได้เนาะ
ข้างมาจากสิเถอะ
ค้างไว้สิบ่คนคนบ่มาลักก่อนอ่ะ
อืม สิมาหลักเถอะจ้ะ
นี่พี่น้อง
ป่า อู้ตัวใหญ่อะ
<coughs> นี่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิเอาไปไปค้างไว้คืนพี่น้องตัวนั้นปลาที่ว่าเฮาเอาไว้แล้วเฮาก็สิเอาไปเฮ็ดกินเนาะเฮ็ดก้อย ไปเฮ็ดก้อยกินแต่ว่าตัวนี้มันบ่ทันตายถ้าว่ามันตายเฮาก็สิเอาไปค้างใส่ตู้เย็นไว้แต่ว่ามันบ่ตายเฮาเฮาไหลไหลมองมาเฮาก็เอามาค้างไว้เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่แม่นเฮาไหลดอก <laughs> เราเอาเฮาเป็นคนไปไหลเนาะ เฮาก็สิค้างไว้คืนเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เนาะ มาปลูกไว้
ไม่ใช่ พวกมึงจะ เงินจะน้อย
แป้นโตเด้อ
หืมแม่อยู่ไสล่ะ
กูดิกูดิก็ได้
เลือดตกใจเลย
อืม หวานร้ายพี่น้องเลยโตนซะบ่
<laughs>
นี่ถามว่าเฮาไว้เนี่ยนี่คนบ่รักบ่โอ้เฮาไว้เนี่ยเบิดมื้อ
บ่
อย่าว่ามีคนมารักเนาะ
นอนตำรวจนะบุญ
แม่นบ่ ไป ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเฮาสิไปเฮ็ด เฮ็ดก้อยเนาะพี่น้องเนาะ
กูจ๊ะ
ดูอีสัง
โอ้กูว่าตัว
โอ้กูบอกโทรศัพท์แล้วดูอีสัง
ไอโฟน
ไอ้พุ่นตัวใด
ไอโฟนสิบสาม
อืมแม่น
ไอโฟนสิบสี่
นี่เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเฮาเอาปลาขึ้นไปแล้วเฮาก็ค้างไว้คือตัวตัวนี้ โอ้ทางไหนก็ ยังไหลมองอยู่ผูนเฮือลำนั้น ฝั่งนี้จอดท่าอยู่นี่ ไปแล้วสิไปเฮ็ดก้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือทางขึ้นอู้ย ว่าโอ้ว่าทายตอนกินให้พี่น้องเบิ่งว่าโอ้ว่า สิคักสไลด์เพิ่นว่า ทางขึ้นมื่นๆเนาะฝนตกแล้วไหมพี่น้องเอ้ย ขึ้นที่เท่านี้หน่อยสิ
กินก่อน
บ่จะขึ้นก่อน ค่อยๆเด้ยามตก อู้ มื่นขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ เอาปลามาเห็ดกิน ไปแล้ววันเฮาเห็ดแล้วสุดท้ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
มากูบอกแล้วว่าให้เรามาตอนเพศร้านสิมามาเฮ็ดตอนเพศตอนแรกมันมือสิเมื่อได้กว่าเออแล้วว่ะ
นี่เนาะทุกคนเนาะตอนที่เฮา เฮ็ดแล้วคั้นแล้วสิประมาณนี้ คือก้อยต้ม ตัวนี้ก้อยพัน